ครับก็สวัสดีทักทายบรรดา FC ของวีระนะครับวีระสอนมหาจันทร์ครับ Facebook นะครับถ้า YouTube ก็วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ 0907472052 ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเรียงเม็ดลูกปืนนะครับเนาะเรียงลูกปืนเนี่ยใส่เข้าไปบางคนยังไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงเนาะถอดแล้วก็เก่งแล้วรู้แล้วผ่านนะครับไม่ต้องมาดูนะครับเอาคนที่อยากรู้นะครับประการแรกเนี่ยครับเนาะเนี่ยท่านเอาร่อง ครับใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปสักประมาณตรงนี้เนาะครับเอาร่องนี่ใส่เข้าไปก่อนครับ เนาะ แล้วท่านก็เม็ดลูกปืนหยอดลงไปครับปึ๊บเข้าไปเนี่ยครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วท่านก็ค่อยๆหมุน ให้มันเข้าครับ เข้าร่อง หยอดปึ๊บเข้าไปเนี่ย แล้วก็ไหนล่ะไขควงกู จริงๆผมเคยทำไปแล้วเนาะครับ กระแทกกระแทกคือหยอดเข้าไปครับเนาะอย่าให้มันทิ้งช่วงกันครับหยอดเลี้ยงแถวไปเรื่อย3แล้วเนาะ4ครับหมุนเข้าไป4 5 6 7 8 9นะใช้วิธี ไม่ว่าผมอะไรรถอะไรถ้าเป็นรูปร่างนี้ใช้วิธีการเดียวกันหมดเนาะ ตำน้ำที่9แล้วเนาะ10นะครับ11 12 13 13 14 15 16ไม่เยอะจังวะ17 18 19ใส่ไป19ลูก น่าจะเหลือดูแล้ว9แล้ว ออกสักเม็ดหนึ่ง โชว์เลย ใส่ไปในนี้18ครับเนาะ18ครับอยู่ในนี้มี8นะ8กับ18รวมกันเป็นเท่าไหร่26เนาะ26 เมตรดูที่ใส่ได้ไหม26 เมตร นี่ครับ26 เม็ด เข้ากับของฉันได้พอดี ครับสรุปแล้วเนี่ยครับเนาะใส่อย่างเงี้ย อันนี้เอากาวพันครับ รวมแล้วที่อยู่ในนี้ผมใส่ไป26 เม็ดน่าใส่27น่าจะใส่ได้ ใส่26พอ นะครับมันไม่ยึกยักกัน26 เม็ดครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็เอา อันนี้ครอบแป๊บเข้าไปครับ เห็นไหม สบายสมหมา ระวังนะครับอย่าไปหมุนเล่นเพราะว่ามันถอยถ้าเราหมุนลูดออกมาต้องมาเรียงใหม่หมุนถอยหลังนะครับถ้าหมุนออกมาเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดได้ ครับสรุปเราใส่ไป26 เม็ด นะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะวีระรถไถฟอร์ด วีระสอนมหาจันทร์ แม่เย็ดก็ จะอะไรเนี่ย